ชาวบ้านที่ประโคนชัยบุรีรัมย์สุดงงเลยนะครับ มีเจ้าหน้าที่การไฟฟ้ามาจดมิเตอร์หน้าบ้านเราใช่ไหมครับ แล้วก็ต้องเสียบใบแจ้งค่าใช้ไฟฟ้าเท่าไหร่เสียบไว้หน้าบ้านเราแต่กลายเป็นว่าชายในคลิปเนี่ยนำใบแจ้งเตือนค่าใช้ไฟฟ้าไปทิ้งถังขยะครับ
อืม ค่ะ
แจ้งค่าไฟฟ้านะนะเหมือนกับว่าคนเนี้ยนะถูกระบุว่าเป็นเจ้าหน้าที่การไฟฟ้า มาจดมิเตอร์เสร็จปุ๊บใบแจ้งหนี้ก็ต้องเสียบไว้หน้าบ้านใช่ไหมแต่นี่ไปโยนทิ้งใส่ถังขยะครับ
อุ๊ย เออ
คนก็งงสิทำไปเพื่ออะไร หลักฐานชัดแบบนี้ส่งให้เพื่อนบ้านดูนะแทนที่เจ้าของบ้านเขาจะได้รับรู้และรู้ว่าเออค่าไฟเดือนนี้เราเท่าไหร่ พอไม่มีใบแจ้งค่าไฟเนี่ยบางคนก็ไม่ได้จ่ายไง ก็เป็นอย่างนั้นจริงๆหนึ่งในผู้เสียหายเล่าให้ทีมข่าวฟังว่าเหตุการณ์นี้ไม่ได้มีผู้เสียหายแค่บ้านเดียวนะครับ ช่วงหลังมานี้หลายบ้านโดนถอดหม้อมิเตอร์ไฟฟ้า เพราะไม่รู้มาก่อนว่ามีใบแจ้งเตือนแม้แต่ใบเดียวครับ
เอามาเอามา อันนี้แปลก
จ้านี่แปลกมากเลย
อืม บินทิ้งถังขยะ
จ่าบินทิ้งถังขยะเลยก็จะค่ำด้วยนะ
เออ
ห้าโมงครึ่ง
ใช้เวลาทำการ
ไม่ใช่จ้าไม่ใช่เวลาทำงานของการไฟฟ้า
มีข้อมูลว่าพนักงานในคลิปเนี่ยเป็นลูกจ้างบริษัทรับเหมาของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค และตอนนี้ชาวบ้านสงสัยว่าทำเป็นขบวนการหรือเปล่า อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยตรวจสอบหน่อยนะคะ เพราะว่าไม่เชื่อว่าจะเกิดกับหมู่บ้านเขาหมู่บ้านเดียวนะ
ครับ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ